โว้ยมันเสียเสียเร็ว เสียงตุ๊ดเสียงเป็ด
นี่กี่โมงแล้วพี่
กูเล่นไม่ถูกเลยกูเล่นรองต่อยิงเล่นต่อรองยิง ไม่อยาก ไม่ยิงโคตรสวยเลย
มันได้ยังไงพี่
เหี้ยแม่งปล่อยยิงว่ะ
ไหนอะอะไรอ่ะ
บอลไม่มีอะไรเหมือนกัน
บอลไม่มีอะไรเลยแม่งยิงนะวิลเลียม
บอลไม่มีอะไรอีกอะอ๋อที่มาวิลเลียมมาไอตอนที่ มันสวนกลับมาวิลเลียมก็เป็นคนชงให้ทางขวาตอนแรกอะ
แม่งจับนั่งขวาไม่ได้จับมันแปรสวนไปเลยเดียวเนี่ยมันแปรแปร
ใครใครอยู่เชลซีนี่ถ้าใครต่อลูกนี้ไม่รู้ได้ตังค์เลย
อะไรวะ อะไร ยักษ์เขียว โอ้เซ็งว่ะกูแม่ง เชลซี
โอ้โหมาได้ประตู ที่สี่ครับโอ้เล่นเกมมาไม่ถึงสองนาทีครับจากอ้ำครับ
นาโปลีสามศูนย์
อ้ำนี่ประตูที่สองแล้วครับ เรียกว่าอ้ำแล้วก็ โตโต้นี่ทำไปคนละสองประตูให้กับทางด้านยักษ์เขียวครับมีลุ้นแฮตทริกด้วยกันทั้งคู่ครับ
นาโปลีแม่งต่อย ลูกไม่แม่งต้องเล่น
แหกตามชาวบ้านมาหลายแมตช์แล้วนาโปลีอ่ะ เหมือนในซาซูโลอ่ะ เป็นต้มชาวบ้านมาหลายแมตช์แล้วจริง
ต้มซะเปื่อยเลย
แต่เชลซีจริงๆเราดูรูปเกมอยู่นะเราก็รู้ว่ามันไม่น่าไม่น่าได้ไง
ไม่ได้
นี่เปลี่ยนวิลเลียมมาผมยังเพิ่งเพิ่งคุยกับพี่อยู่เลยว่าวิลเลียม ไม่ได้ลงเรียบร้อย
เข้าไปเลยว่าแม่ง
เอาได้เอาเอาเละๆไปเลย
ไปมึงชนะไปเลยก็ได้ไอ้เหี้ยแมตช์หน้ามึงค่อยแพ้
เอาเละๆเลย ช่วงหน้าเชียร์เชลซี แบงค์แบงค์ของ ไมเคิล บางเจ็บอ่ะ เอเลยออกสามหนึ่ง เอาครับเป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้ยิงไกลชันแหลบนิดนึงเตะออกมาไม่ดีครับในครึ่งเวลาหลังก็มีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูอีกทีนึงครับสำหรับเพื่อนเต้ยครับตอนนี้เอาเต้ยออกมาเล่นแล้วครับ ทุ่มมาตรงกลางเอก ดีดออกมาทางซ้ายครับมา ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้วเบิ้ลยาวลูกนี้ไม่ดีครับบอลออกข้างไปเองครับยักษ์เขียว ทุ่มยัดเข้ามาเต้ยเอาบอลลงมาแล้วลูกนี้จะไปริมเส้น แต่ไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ปล่อยเข้าซองสบายเลยครับ เล่นเร็วมาเก่ง ไหลทะลุช่องมาเอกแทงต่อทางขวาสุดอ้ามเบิ้ลกลับมาลูกนี้เสาสองยังมีเพื่อนเติมขึ้นมาครับเอ็มไปเก็บกลับมาได้ครับ ย้อนกลับมาเอก ข้างหลังมีเพื่อนล้อมอยู่ย้อนกลับมาเก่ง เอ็มอีกทีหนึ่งเบิ้ลเอฟแล้วเก่งยิงโอ้โหลูกนี้แม่เต็มข้อเลยครับ โอ้โหต้องชมครับแม่ตั้งให้ลูกนี้นี่เอกทางด้าน เอฟเนี่ยวิ่งมา แตะให้นิดนึงครับโอ้โหแต่งให้เพื่อนแล้วเป็นเก่งเนี่ยวิ่งมาโอ้โหซันโบด้วยเท้าขวาลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่ ทำประตูมาแทบจะทุกทุกแมตช์เลยครับเก่งนี่ทำประตูทุกแมตช์ครับ โอ้โหมาทำประตูนี้ครับให้กับทางด้านยักษ์เขียวประตูที่ห้าครับโอ้โห อ่าต้องบอกว่ายิงได้สวยครับเรายิงอีกทีหนึ่งเอฟไม่ตรงกรอบครับ
ปาฏิหาริย์แล้วคาตาเนียยิงโตริโน่ยิงเลยบอลที่เข้าเลยอุ้ยคาตาเนียยิงจริงด้วย
ยิงหน่อยนะ
มาแล้วหนึ่งศูนย์
ปาดเข้าในมาแล้วดูครับลูกนี้
ขึ้นมาแล้ว
สามตัวอิตาลี
ไปต่อ
โอ้ยเหี้ยมีป่าวปาฏิหาริย์โตริโน่ให้กูหน่อยเลยเหี้ย
สุดเส้นแล้วย้อนกลับมา ตกใจ เปิดมาเสาสองตบทีได้หน้ากรอบแกะได้ครับเพื่อนเต้ยให้ทางซ้ายจับหนึ่งทีแล้วโอ้โห
ไอ้สัตว์อกหักไปแล้วไอ้เหี้ยขอขอมา
โอ้โหนี่เหมือนโดนเสาหอกด้วยครับ
ความรักไปนู่นไปแล้วขอมาได้นี้เหรอ
เออจังหวะนี้
สี่เลย
สี่ไปเลย ไม่ไม่ถูกเหมือนมึงไอ้เหี้ยยิงกดโตริโน่ อย่านะอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะขอร้อง ผมไม่ช่วยยิงไล่ขึ้นมาต่อหาแม่งอีกกูไม่เสียตังค์แม่งได้วะต่อลูกหนึ่งเลย
พูดถึงเมื่อกี้มันยิง มันยิงมันยิงมาแค่สองหนึ่งนี่ก็ยัง ยังไม่เสียหาย
ไม่ไม่เสียไงเออโอ้โหมันยิงปุ๊บตะข่ายตุง ใจกูตุงเลย
โอ้ยล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยกทิ้งขึ้นมาจังหวะนี้ เก็บได้ล็อกหลบเข้าซ้ายสวยเข้าขวาทีนึงแต่ว่ามามีซ้อนสาม
มันจะไม่เล่นอยู่แล้วนะ เสียเสียหลายวันไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย แต่ครั้งนี้เสียอีกไม่เล่นละ
โลเห็นในคนที่บอกว่าวันนั้นมันด่าพี่โรดไว้หูพี่ไป ไม่เจอผมนะอ้าวแม็กเป่าสนามนี้เหรอ เอาแมตช์ที่แล้วไม่เห็นเป่าเลย บอกพี่คนใครวะ อ๋อทำไมอ่ะบอกพี่แถวบ้าน บอกเป่าหาอะไรไม่รู้บอกเออพี่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นเขาก็บอกโอ้โหแฟนผมมาดู แล้วบอกเออเป่าอะไรไม่รู้แบบ ไม่เชื่อเกียรติก็เป่าเข้าอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องได้นะผมรู้จักกับผมเลยนะผมบอกพี่โอ๊ตเลยนะ
เออ
ตอนแม่งยืนคุยผมเลยผมอะไอ้แม็กโดน
ไอ้คนกรรมการเลย
ไอ้ที่อ้วนที่มันชื่ออะไร
ไอ้คนอ้วนอ้วนหน่อยมันเป่าอยู่ไทยเต็นอ่ะ
ชื่ออะไรนะ เออใช่ใช่
วันนั้นมันเป่า
โอ้โหมันรู้จักผมนี่แต่ถ้าถ้า มาเจอผมมันก็ไม่น่าหรอก ไอ้กิมเว้ยกิมรู้จักผมรู้จักผมทั้งทีมอ่ะ แต่เวลาผมนั่นผมเลย
ร่มมันอาจจะพูดไม่ค่อยนี่ไงแต่ตอนหลังร่มร่มมันก็บอกพี่พี่บอกพี่พี่บอกร่ม
ใช่จังหวะที่แบบ โอ้โหเขา
ตอนเลย นี่เออ
แต่เวลาเขาพูดเหรอพี่โจพูดแรง
โอ้โหแล้วเป็นทางด้านเอฟนี่
เนี่ยไอ้เหี้ยเจ็บตัว
ทำประตู แรกของตัวเองให้ในเกมนี้ได้ครับก็โอ้โหเป็นประตูที่หกให้กับทางด้านยักษ์เขียวครับ
โอ้ ไหนที่เจอเจอ จับแม่ง จริงวันนั้นไม่ใช่ว่าเทียบเล่นไม่ดีนะเว้ยพี่ยังคิดโอ้โหถ้าเทียบนะเอา
โอ้แล้วว่า เกมนี้ โอ้โหทำได้ดีจริงๆครับ
ไอ้ทศไอ้บอยมาไอ้แค่สองคนแม่งทีมก็เปลี่ยนยกระดับได้แล้วเนี่ย
แล้วพี่วอผมบอกตั้งแต่พี่โวยังไม่เตะเลยนะ บอกเดี๋ยวมันเจอผมนะแม่ง
พี่เห็นแล้วแม็กคุยกับมันก็คุยกับแม็ก
บอกว่า ถ้ามันเจอผมมันไม่กล้าหรอก
ขอเถอะว่าเออเฮ้ยมึงใจสู้หน่อยเว้ยใจสู้
ย้อนกลับมา ตั้งกันใหม่ครับ
มันไม่สมานฉันท์น่ะโต๊ะก็ไม่ได้คนเล่นก็ไม่เสีย เฮ้ยไม่น่าโต๊ะเสียด้วยเอาจริงโต๊ะเสียนะคนอะไรอยู่โยตีนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ลูกที่พี่โวเห็นลูกที่
เมื่อกี้พี่ยังอยากยังอยากอยู่เปลี่ยนเชลอยู่เชลซี
ที่มันเตะ ที่มันเตะ
อืม
เตะเพชรอะ
อืม
ปึ๊บแล้วมันมาฟาวใครฟาวแต่ผมไม่ได้ให้ใบเหลืองมันนะให้ใบเหลืองมันแหละ แล้วก็บอกโทษโทษโทษ
ตรงกลาง
มันก็บอกโทษโทษโทษ
โอ้โหลูกยิงลูกนี้มาไปชนผู้รักษาประตูชนกับกองหลังแล้วเจ็บเลยครับโอ้โหน้ำไปดูเพื่อนหน่อยครับในสนามครับ
ในนี้มันเขียนจบเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหน่าดูครับจังหวะยิงไปเนี่ยกองหลังไปชนกับผู้รักษาประตูแล้วตัวเองก็โดนกระแทกมาด้วยครับผู้เล่นของเพื่อนเต้ยครับโอ้โหน้ำไปดูเพื่อนในสนามหน่อยครับ
มีคู่อะไรให้เราดูมั่งวะ อยากดูคู่โตริโน่มีด้วยไหม
น่าจะมีที่มา อันนี้คงมาต้อง
พี่ชอบดูแบบดูแบบอย่างเงี้ยเห็นกับไม่เห็นไหนอันไหนวะดูแบบ ดูแบบมันเล่นอ่ะ
เห็นก็มันดี
เห็นได้ลุ้นนะมันเลย
เออได้ลุ้นดี
คือเทโลมัน จบแล้ว เนี่ยโตริโน่
เนี่ย
เอ้ยไม่มีมีนาโปลี
ได้ลุ้นไม่เท่าไหร่นะบอลเงียบนี่เซ็งนะนั่งดูอยู่เงี้ย
โตริโน่สี่ทุ่มเลย
ไอบอลหลับอะเซ็งสุด
สี่สี่ดูดีดีก็ขาดละ
ก็ใช่ไง แล้วยิ่งเปิดเราเปิดทีวีดูด้วยนะโอ้โห
นาโปลีก็สามโมง
ก็รอดูดูไปบางครั้งกันนาโปลีกัน เมื่อคืน เสียอยู่พี่อะเสียอยู่พี่กะว่า ไม่รู้ทำไงเว้ยแต่สกอร์อะ พี่ดู rate พี่ดูใน rate ในคอมไงดูดู rate ในคอมอะมันให้สกอร์อะพี่อ่านเลยว่าบาร์ซ่าแม่งต้องชนะเพราะแม่งต่อเท่าไหร่วะบาร์ซ่าครึ่งหลังต่อลูกครึ่ง โอ้โหสกอร์สูงแม่งกดไปอีกเท่าไหร่วะครึ่งแรกมันเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
อ่า
เออเสมอกันหนึ่งหนึ่งมันเปิดราคาออกสูงต่ำอ่ะมันเปิดออกอีก เหมือนเพิ่มไปอีกเป็นสองลูกครบสองลูกครึ่งอ่ะโอ้โหแสดงก็ต้องมีสามลูกเด็ก เออพี่ก็เลยเดากดสกอร์ พี่เดาว่ามันคงต้องชนะสามหนึ่งกับสี่หนึ่งจ้ะพี่เลยกดสามหนึ่งพันหนึ่งสี่หนึ่งพันหนึ่งแม่งออกที่สี่หนึ่งสี่หนึ่งเยอะด้วย
จ่ายต่อเท่าไหร่จ่ายกี่ต่อ
จริงๆตอนตอนสี่หนึ่งอ่ะพี่กะทุกแม่กูแทงแม่งเยอะๆเลยดูเพราะกูว่าแม่งชนะไม่สามหนึ่งก็สี่หนึ่งถ้าออกสามหนึ่งยอมเท่าทุนอ่ะแล้วออกสี่หนึ่งนี่แบบ กำไรเลยเหมือนเราแทงเหมือนเราแทงม้า
มึงจ่ายกี่ต่อจ่ายหลายต่อเยอะอ่ะ
หกหกต่ออ่ะ
โอ้ย
จากหกต่อเลยนะเว้ย
เยส
คือถ้าอ่านแบบดีๆเนี่ยสมมติเงี้ยเราอ่านดีๆอย่างเงี้ยมึงเก่งเราเราเรามองเรามองว่านาโปลีแม่งยิงเขาพี่มองแล้วแม่งต้องยิง
แต่มันก็ยากเหมือนกันพี่
อย่างน้อย
อีกลูกนึงต้องยิงลูกนึง
นี่เท่าไหร่ละ
เราเราดักไปเลยที่สามศูนย์กับสามศูนย์กับสี่ศูนย์เผื่อไว้ช่างมันถ้าเกิดถ้าเกิดมันซวยจริงมันก็คือยิงลิวาโน่ยิงในนี่คือซวยคือไม่ได้ไม่ได้รุนแรงแต่ถ้าเกิดแม่งสามศูนย์สี่ศูนย์เนี่ยโอ้โห
โอ้โหเอามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของเพื่อนเต้ยครับ
เข้าเต็มตีนเราเลย เนี่ยเดี๋ยวดูนาโปลีเนี่ย
กำแพงนี่ไปอัดที่เสาแรกนี่สามคนครับ
อย่างเดียวเลยเล่นแม่งแซวโหดไปไหนก็ไม่รู้
สำหรับยักษ์เขียว
เล่นดี
เอาแล้วมาดูว่าจังหวะนี้อยู่ที่บอลคนเดียวเพื่อนเต้ยวิ่งมาแล้ว
เล่นดีเลยอะ นาโปลีเจอยังอะโรม่า
ได้ลูกสูตรไหลมาโอ้โหเตะไม่โดนครับตรงกลาง
ว่าแม่งมันนะ พี่ว่าสูสีแต่จริง
เมื่อคืนโรม่าเล่น
โอ้โห
ๆโรม่าได้เก๋าที่ตอตติรู้ป่ะ
ดีด้วย ก็เหมือนวานยิงลูกแรกนะเสาแรก
เออ การหลังแม่งโคตรเหนียวแต่เกมลุกเอาจริงถ้าเทียบประสิทธิภาพเลยนะพี่ว่านาโปลีเกมลุกดีสุด
วาน
ชั่วโมงนี้นะ
เกมลุกดีสุดเลยชั่วโมงนี้เลยจริงๆโหสามตัวลุกมันอ่ะไกเยคอน
ชั่วโมงนี้นะ อิตาลีนี่แม่งดีสุดแล้วตอนเนี้ย
ไกเยคอน แล้วก็ตัวยิงแล้วก็ไอ้มาริอัมซิกอ่ะโอ้โหสามตัวนี้ลงพร้อมพร้อมกัน
กาเยคอนนี่ไปอยู่ไอ้นี่ด้วยเหรอพี่
เนี่ยไกเยคอนเออ
รอมันซื้อมาพร้อมกับไอ้นั่นเลยเหรอ
เออจริง
ไอ้ที่กาเยคอนอะเล่นดีนะตอนเล่นมาดริดอะ
เล่นดี
ให้มาโตโต้ ถ้าตอนนี้ก็เอาโตโต้ลงมาอีกคนนึงแม่อ้ามจะแปะให้บางๆให้เพื่อนลูกนี้โดนเบาไปหน่อยครับ
อะไรก็ได้นะจัดให้กูหน่อยนะตรงนี้นะขอเลยไหว้เลย
ลุยมาจังหวะสุดท้ายคืนกลับมา
ขอเลย ผมว่าขอเลยแล้วกันบอลชุดด้วยสี่ตัวด้วยเฮียเอ้ย
เปิดยัดมาจังหวะนี้โอ้โหต่อยแม่ออกตัวช้าไปหน่อยครับ โอ้โหถ้าออกตัวสตาร์ทติดเครื่องรออยู่แล้วเนี่ยอาจจะทันครับเมื่อสักครู่ โอ้เรียกว่ามีโอกาสเหมือนกันครับเพื่อนเต้ยให้มาตรงกลาง
มันเป็นอะไรเหรอมันเป็นราศีชัยชนะมาราศีชัยชนะ
ดีทางซ้ายครับ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ไม่ใช่ มาแล้ว
เก่ง มองทางขวาอยู่ยังให้ไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ
เมื่อวานบอลชุดที่ติดแค่หน้าที่บอกดอทดอทมุน
นาโปลี
ไม่ติดดอทมุนนะแม่ง
โรม่า
ได้หลาเลยได้หลายเลยอ่ะ
กลับไปตั้งกันใหม่ครับ
เล่นที่เล่นเบอร์ลี่เล่นอะไรวะเล่นเบอร์ลี่
คอกันดูครับเท้าสู่เท้า
เล่นนิว
มีความแม่นยำเหมือนกันครับสำหรับยักษ์เขียวครับ
เบอร์ลี่นิว
จังหวะให้บอลกันเท้าสู่เท้าวันนี้ทำได้ดีกว่าทางด้านเพื่อนเต้ยครับ
มุน แล้วก็อะไรวะชาเก้
เบสเก่ง
สี่ตัว
ดึงจังหวะแล้วไหลทะลุช่องเดียวเดียวเอาอีกแล้วครับ
เติมห้าตัว ห้าตัวห้าร้อยแล้วก็นั่นโอ้เยอะได้หลายหลายตัว
นี่ครับแม่ดูครับสองคนนี้
เล่นสี่ชุดอะ
เล่นแบบนี้นี่ได้มาสามลูกครับ
แล้วเข้ามาก็เต็มตีนเนี่ย
โอ้จังหวะไหลมาแล้ว
พี่พี่ยืนหลักแค่สามพี่ยืนทุกตัวคือนาไอ้ดอร์ทมุน
เนี่ยโตโต้ไปยืนบังผู้สามประตูแล้วก็ กลายเป็นว่ายกขาหลบครับแม่ประตูนี้ยังไงต้องให้เครดิตเก่งครับก็ต้องบอกว่า
ก็แต่เล่นแค่แน่ดอร์ทมุน เนี่ยวันนี้
ทำแฮตทริกอ๋อยังไม่ได้ครับโตโต้เป็นเก่งครับมาบวกประตูที่ เจ็ดให้กับทางด้านยักษ์เขียวครับ
ช่วยหน่อยได้ไหมโรนัลโดช่วยหน่อยได้ไหม
แล้วก็เป็นประตูที่สองให้กับตัวเองครับโอ้โหเก่งเก่งนี่ถือว่าแต่ละแมตช์ที่ลงสนามนะทำผลงานดีเหลือเกินครับ ช่วงที่ผ่านมาสามเกมครับช่วยให้ทางด้านยักษ์เขียวนี่โกยแต้ม สามแต้ม สำคัญมาเนี่ย มีส่วนสำคัญเลยครับ ไหลทะลุออกมาทางขวาพี่เน่ง แล้วก็จังหวะนี้บอล เหมือนจะออกหลังไปแล้วครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูของเพื่อนเต้ยขึ้นมาครับ
แล้วเล่นอย่างนี้ Man of the Match ไม่เอาแหละ
เก่งแล้ว ให้คนอื่นเนี่ยให้คนอื่นดูคนอื่นเนาะถ้าไม่ใช่เก่งหรอกไอ้ห่า
อืม
เพราะมันยืนหลับคนเดียวไงมันก็ต้องได้อะ
ไม่แล้วเล่นแบบนี้
แล้วได้ให้คนอื่นบ้างไหม
มีส่วนหมด
ให้มาแม่จังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับเพื่อนเต้ย เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับจริงๆเกมของเพื่อนเต้ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองสักเท่าไหร่ครับการผ่านบอลอาจจะเป็นรอง บ้างเล็กน้อยแต่ว่า ที่เป็นรองหลักๆเลยก็คือการจบสกอร์ครับพวกเขา
โอ้โหเซฟได้ไงวะ
ถ้าเกิดว่าจบสกอร์ดีๆเนี่ยต้องบอกว่าสกอร์มันอาจจะไม่ใช่ศูนย์ครับ มีโอกาสหลายครั้งครับเพื่อนเต้ย
ไม่งั้นแม่งเกือบเข้าแม่งพูด
ดักได้อีกแล้วครับจังหวะนี้ล็อกมาโอ้โหดูเก่งครับจังหวะแต่ผ่านสองครับ โดนกระแทกนิดนึงเอ็มจะไปเอาบอลกลับมาไม่ได้ครับดักกลับมาได้ครับเป็นของเพื่อนเต้ยชิปโดนแขนลูกนี้ก็ฟาวไปแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งครับโตโน่
หยุดไปเลยได้ไหมจบไปเลยได้ไหม
กี่นาทีแล้วพี่ นาทีเท่าไหร่
มาดีเจ็ดสิบสาม
โอ้ยสบายแล้ว
ก็ดูเด่นเลย หกสิบเจ็ดเอง
นี่เท่า เท่ากับสกอร์นี้ได้อะ
ไอ้อิตาลีนี่แม่งชอบชวนพาฝันกูเลย
ถ้าเราจบอย่างนี้ได้แล้วพี่
จบนี้ได้ดิ
กี่คู่
สี่ตัว มาไปบายโย
ปล่อยบอลตกเอ็ม จังหวะสุดท้ายเป็นของเพื่อนเต้ยครับ
โคตรช้าเลยมา
กระโดดมาจังหวะนี้ไปต่อทางซ้ายแปดดูครับ
ใช่ป่ะ ห้านี้เจ็ดสิบแล้วนะ
โอ้แล้วยกเท้าสูงครับแม่จังหวะสุดท้าย
ใช่เพราะเมื่อกี้พี่ดูพี่ดูในพี่ดูในเว็บแล้วเจ็ดสิบสาม
นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามก็รู้จักขอโทษกันครับ
น่าจะเจ็ด อันนี้ดีเลย
เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เดี๋ยวดูนะต้องดูต้องดูลูกนี้
โอ้ถอดเก่งออกแล้วครับ ไอเมเกอร์ของยักษ์เขียวครับตอนนี้ส่งทางด้าน
นาทีที่ยี่สิบสองครึ่งหลังมันโผล่เท่าไหร่ หกเจ็ด
เอกลงมาครับ
เฮ้ยหกเจ็ดหกแปดสี่ห้าสี่ สิบห้าบวกยี่สิบสองก็หกเจ็ดยี่สิบสามหกแปดเออพอกัน
ขึ้นมาทางซ้ายครับยักษ์เขียวโตโต้เอ็มตั้งป้อมแล้วยิงบอลชันแลบออกหลังไปครับ
ไปเลยนะสกอร์นี้นะ นะโอ้โห แม่งกูเชียร์คำว่าทูเนี่ยมาหลายงวดแล้วเนี่ยแข้งหวยอะ
เปิดยัดมาเสาสองจังหวะนี้บอลตกลงมา
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ก็ดูครับ
ถ้าแม่งไม่โดนบอลนะถูกหวยแล้วที่ถูกหวยนะเบอร์รถที่หลอดอ่ะ โว
เป็นเตะมุมทางด้านขวา
ถ้าเบอร์รถที่หลอดนะสองสามสี่แม่งอยู่ด้านบนนะพี่ได้หวยเบอร์รถที่หลอดเจ็ดหมื่น ร้อยคูณร้อยร้อยคูณร้อยแทงสอง
เบอร์อะไรมาเบอร์
เขาแทงเบอร์รถเขาสามสามสองสี่เขาเขียนให้พี่สามสามสองสี่แล้วงวดที่แล้วพี่แทงไม่ได้พี่เลยมาแทงงวดนี้
โอ้โหแล้วดูว่ามาได้ประตูที่แปดครับสำหรับยักษ์เขียว เป็นทางด้านเอกครับ
เออแล้วแทงข้างล่างด้วย เออแม่งได้
โอ้เรียกว่า
แต่ลูกสีใหม่
โอ้การจบสกอร์ของยักษ์เขียววันนี้นี่โอ้โหทำได้ลงตัวเหมาะเหม็งจริงๆครับเรียกว่า ยิงเป็นเข้าเลยครับวันนี้ครับโอกาสยิงเนี่ย เรียกว่ามี พอๆกับสกอร์ที่ออกมาเลยครับพวกเขาวันนี้มีโอกาสแล้วจบได้ตลอดครับผิดกับทางด้านเพื่อนเต้ยวันนี้โอกาสเนี่ยพอมี
โอ้แม่งเหลือเวลาเยอะว่ะ เหี้ยเหลือเวลาเหมือนเชลซีเลยเหี้ยกูดีใจเหี้ยเหี้ย
ก็ ถือว่า
ยี่สิบนาที
เหี้ยว่า
จบไม่ได้ครับแล้วก็เนี่ย
อยากได้แม่งเหลือสองนาทีเลยเดี๋ยว
การจบสกอร์เนี่ย บางครั้งเนี่ยความแน่นอนครับมีส่วนสำคัญเลยครับกับการตัดสินผลแพ้ชนะครับ ปล่อยบอลตกลงมาตอนนี้กระโดด ให้ออกมาทางขวาเพื่อนเต้ย
ดีนะคู่นี้มันแบบนำขาดเนี่ยสองศูนย์แม่แบบใจชื้นหน่อยนะต้องคาราเบียยิงเนี่ยแล้ว โตริโน่ยิงอ่ะอีกสักแจกละลูกนะโอเคเลยอ่ะ ให้โตริโน่ยิงไว้ก่อนอ่ะถ้าลูกนึงตุนไว้ก่อนนะโอเคเลยแต่คู่นี้แม่งเข้าเสมอจบที่เสมอว่าดำเลยซามูเดียโตริโน่
เป็นผมนะ ตอนนี้ลุ้นนี่นี่เลย อีกสองคู่อ่ะอังกฤษอ่ะ ได้เปรียบได้เลย ต่อหมด แต่แต่ไม่แต่ผมเชียร์ตรงข้ามไง
เออ
คือถ้าถ้ามันถ้ามันยิงถ้ามันชนะเราก็ได้ใจอ่าแต่ถ้าเกิดมันแพ้ขึ้นมาเราได้ใจไง
ถ้ามันยิงกูก็กูก็ได้ด้วย เออ
ผมชอบเล่นอย่างเงี้ย
ไปมุมของธนัทยักษ์เขียวธนัทซ้ายครับ
เหนียวแน่นจริงก็ว่าคาตาเนียแต่ดู
เปิดยกมาจังหวะนี้เตะ
ดูดู
รวมไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ทิ้งครับ
ดู ดูสถิติคาตาเนียเจอกับเจนัวคาตาเนียก็แดกขาดเหมือนกันเดี๋ยวเอาให้ดู แดกขาดแล้วให้เป็น
โอ้โหแล้วแม่ไป
ให้เป็นกำลังใจ
สองจิตสองใจครับผู้สาประตูเมื่อสักครู่ไม่เคลียร์ขาดครับ
คู่นี้มันไม่เชื่ออย่าไม่เชื่อต้องเชื่ออินเตอร์ฟอร์มดีๆทุกปีเลยเว้ยเจอโรม่านี่แพ้ตลอดเลย
กระโดดแล้วก็ ไม่ได้
ใช่ช่วงหลังอินเตอร์แพ้ลงมาตลอด
แม่งตลกว่ะแม่งแบบไอ้ที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อดูอย่างเงี้ยดูคาตาเนียเนี่ย ดูเองคือสถิติเขาแดกขาดเล่นในบ้านเนี่ยชนะตลอดอ่ะสามสองศูนย์สามสอง
บังแล้วก็จังหวะนี้ โอ้โห คืนมาผู้สาประตูออกมาเล่นเองล็อกหลบด้วยครับ
สี่ศูนย์ ทุกปีมันก็แพ้แล้วดูแม่งฟอร์มดูฟอร์มที่เจนัว
กล้าเล่นกับผู้สาประตูของเพื่อนเต้ยครับ แทงออกมาทางซ้ายเก็บได้ครับไม่ออกครับ
แพ้ตลอดแดงแดงแดงเนี่ยเขาแพ้ตลอดแต่อันนี้มันยังแบบ
ไปสุดเส้นจังหวะนี้จะอ้อมไปเอาบอลไม่ได้ครับ
คืออันนี้มันยังแบบมีแมตช์ในบ้านเนี่ยแล้วแบบ
เปิดฉลับออกข้างครับ
คือพอเวลามันเจอกันอ่ะแมตช์ที่แบบเนี่ยแหละแมตช์ที่แบบมึงต้อง
จบจากเกมคู่นี้ครับเกมในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างศรีวิชัยชนะกับไมเฟงครับยังไงเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยครับทั้งสองทีมครับ
สมัยก่อนอ่ะเวลาพี่ดูบอลพี่พี่เป็นคนชอบทีมลาซิโอไงพี่ชอบทีมลาซิโอแต่แต่เพื่อนพี่มันจะชอบโรม่าพี่ชายพี่ชอบ
เปลี่ยนแกนสวยครับขึ้นมาทางซ้ายครับ
คือเวลาแม่งแบบเจอกันแม่งมันเพราะสมัยก่อนแม่งแบบ
ไปเองลูกนี้
แม่งเงินเฟ้อพวกพวกพวกยูพวกอิตาลีอ่ะ
ไม่ได้ครับ ไปได้เป็นลูกทุ่มครับ
มันจะซื้อตัวดีๆโอ้ยแต่ก่อนแต่ก่อนพี่ชอบลาซิโออ่ะโอ้ยแม่งแบบเวทแม่งซื้อตัวแม่งอย่างนี้เดี๋ยวครับเมลอนเนตเวด
ทีมใหญ่ด้วย
อะไรวะคาริโอโลเปสโอ้โหแต่ก่อนโคตรชอบเลย
ใหญ่เก่ง
ไอ้ซันโดเนสตาอยากจะทำแม่งมึงมาขนาดนี้ไม่แชมป์ไม่รู้มาแชมป์เลยอ่ะเฮีย
อยากตามแม่งตอนนั้นเล่นโคตรดี
แม่งทะเลาะกับ
ให้มาสวยครับเอก
ทะเลาะทันเซอร์ทีเดียวแม่งทันเซอร์ปล่อยเลย
วนอยู่ เปลี่ยนแกนขึ้นทางขวาครับ
ไม่ชนะให้มึงรู้ก็ดีเฮีย มาขนาด
แล้วก็ตู้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเสาแรก เป็นแต้มเตะจากฝั่งประตูของเพื่อนเต้ยขึ้นมาครับโอ้โหเกมที่แล้วนี่เก็บสามคะแนนมาได้นะสำหรับเพื่อนเต้ย เกมนี้ต้องบอกว่าเจองานหนักเลยครับกับยักษ์เขียวครับ โอ้เล่นได้ถือว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มจริงๆครับสำหรับยักษ์เขียวในเกมนี้ครับ ต่างตองยิงอีกทีก็ยังไม่ผ่านวันนี้กองหลังก็มีส่วนสำคัญด้วยครับสำหรับยักษ์เขียวเอ้าแล้วตอนนี้
แต่ ก็เข่าใช่ป่ะ
เอกกระดกครับแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ
สองแล้วพี่
จังหวะนี้เหมือนตั้งใจยิงครับโอ้โหแต่ว่ากลายเป็นว่ากระดก
เฮ้ยอยา
แรงเกินไปครับ
เกือบ ล้ำหน้า
นี่คู่ไหน
นาบรี
นาบุรีสามศูนย์แล้ว
ตอนแรกมันล้ำหน้าเกือบแล้ว
ก็มาต่อนี่ไม่เหรอ
นี่ขึ้นรอบสองแล้ว
เหรอ
แต่ไม่ยิงกัน
เอาแบบนี้ไปเลย
เต็มเต็มมาเลยว่ะ
เอาเต็มเต็มเลย
คาราเนียแล้วก็อูดินตัว
เดี๋ยวหูเหอแหว่ง
ยิงเลยครับ
เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาของยักษ์เพื่อนเต้ยครับ เข้ามาตรงกลางจังหวะนี้ดูครับสีเขียวแหมสีดำเขียวเต็มไปหมดครับข้างหลัง ยังเก็บกลับมาได้ครับทางด้านซ้ายครับ ปาดเข้าในสวยครับแล้วยิงตรงนี้ชันแหลบออกหลังไปอีกครับวันนี้ดูผู้รักษาประตูนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นี้ไม่ค่อยได้เซฟบอลจ่าๆเลยครับ การยิงบอลส่วนใหญ่ของทางด้านเพื่อนเต้ยเนี่ยไปติดกองหลังซะส่วนใหญ่เลยครับ
แสดงว่าเมื่อวานแม่ง คู่เดียวจริงๆแม่งสบายมากเลยไอ้ดอนเมืองนี่แม่งไม่น่าทำ
ให้หนึ่งสองไม่ดีแล้วโตโต้ข้างหน้าเก็บบอลไม่ได้ครับ
เห็นช่วงที่เล่นกับออนไลน์
อู้แล้วดูว่าผู้รักษาประตูออกมาเล่นเองครับแทงทางขวาครับหลบ
เตี้ยเตี้ยๆนะโอ้
แต่ไอ้ที่
ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ปั๊มทิ้งบอลกันแล้วคุกคิกอยู่เป็นยักษ์เขียวครับเก็บกลับมาได้เบส
แต่ที่แพ้มาเนี่ยเล่นดี แต่พี่เอที่ชนะมา
ดูไอ้ดอร์ทมุนด์บาเยิร์น
ให้ออกมา
บาเยิร์นแม่งนำแป๊บเดียวแม่
ไม่ออกครับแล้วก็
เออ
งเฮียแม่ง
แหม
นาทีเดียวเองมา
เก่งมากเลยไอ้เฮียแซมเลยเนี่ย
ของ
ไอ้ซีเรียสแซมอ่ะเออเลเวอร์ไอ้ตัวนี้แม่งยิงได้ทุกแมตช์เลย
เลเวอร์ เออมาสังเกตว่าไอ้มันเตะเลเวอร์ไม่เคยชนะ
แม่งถ้าแม่งทำแม่งถ้าแม่งโอเคอย่างนี้ได้นะมาตรฐานมาตรฐานมันจะแตกเมื่อคล้ายแอตมาดริด
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งเพื่อนเต้ยแล้วก็ยักษ์เขียวครับ
ที่แม่งสู้กับบาร์ซ่าได้แม่งสู้บาเยิร์นได้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วเพราะว่าเลเวอร์ก็เตะกลางสัปดาห์มาเหมือนกันนะ
เชิญที่กลางสนามเลยครับ อ่าก็เรียกว่า โอ้โหเป็นยักษ์เขียวครับโอ้วันนี้เล่นได้ดีกว่าครับแล้วก็จบสกอร์ดีกว่าชัดเจนครับก็เอาชนะ
แต่บาเยิร์นยังไงไม่ดี
ทางด้าน
เท่าไหร่พี่
เพื่อนเต้ยไปได้ครับอ่าเรียกว่าท่วมท้นพอสมควรครับก็ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับ
อ่ะ